อ่ะแอมโอโรครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสวัสดีใจจีโอทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก SwordArtOnlineVariantShowdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG SAOVS New นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้เข้าสู่ part ที่ สี่ แล้วนะครับผมอ่า ก็สำหรับ part ที่แล้วทางเราก็ได้ทำการอ่าเรียกว่าเหมือนจะเป็นการทบทวนเกมของ SwordArtOnlineVariantShowdown แล้วก็มีการบอกด้วยว่าโอเคสรุปคือเกมเปิดวันไหนนั่นเองนะครับผมเนาะก็หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วคือสรุปเกมเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เองนะผมบอกแล้วว่าหลังจากที่เกมเปิดมาต้องบอกเลยนะครับว่าปัญหาเกมคือมันค่อนข้างเยอะมากคือกาชาแม่งกระตุก optimize แม่งก็แย่แต่ล่าสุดก็มีการอัปเดตแล้วซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอ่าเครื่องบางเครื่องทำให้มันดีขึ้นนะแต่ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ทีมงานเขาอัปเดตใหม่ก็รู้สึกว่าอาจจะมีกระตุกอยู่ระดับหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่า อ่า frame rate มันก็ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแต่แต่ผมรู้สึกว่าเกมมันยังแย่อยู่นะครับผมรู้สึกว่าผมผมเพราะผมรู้สึกว่า frame rate ที่มัน render ผมรู้สึกว่า มึง render ทั้งหมดเลยอะไออย่างเช่นพื้นหลังคือแบบโอ้โหคือแบบแทนที่มึงจะทำเผื่อมือถือคือมึงกลายเป็นว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงคือมึงทำเกมคอมพิวเตอร์แบบ ชัดเจนอะคือมึงมึงไม่ใช่เกมมือถือแบบโดยตรงนะแต่ก็ช่างเหอะแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเดี๋ยวทางเกมคงมีแก้ในภายหลังแหละ ว่าอย่างไงนะครับแต่ผมแต่ผมแต่แต่สำหรับผมก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าแบบเล่นไม่ได้นะนะครับเพราะผมเครื่องผมก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างแรงอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นของคือโทรศัพท์ผมมันเป็น Oppo สองพันยี่สิบไง นะครับก็น่าจะพอเล่นลื่นเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับก็สำหรับ part นี้ผมก็เข้าสู่ part ที่สี่แล้วนะผมเนาะก็สำหรับสิ่งที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับ part นี้เป็นต้นไปจะเป็นอัปเดตข่าวสารของเกม Sword Art Online Variant Showdown เลยนะครับไม่มีการอัปเดตข่าวสารหลุดนั่นนู่นนี่เลยนะซึ่งบอกก่อนเลยนะครับด้วยความที่ว่าเป็น part แรกเนาะก็สำหรับวันนี้สิ่งที่เราจะมานำเสนอคือวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารข่าวหลุดของ Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับซึ่งเหตุผลเหตุผลที่ผมไปเจอข่าวหลุดมาเนื่องจากว่ามีช่องช่องหนึ่งละกันนะครับเขาทำคลิปไออัปเดตข่าวสารข่าวหลุดนี่แหละแล้วประเด็นคือผมก็อยากรู้ว่าเขาไปเอาข่าวนี้มาจากไหนนะครับซึ่งประเด็นคืออ่าผมก็ให้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เนี่ยนะครับไป อ่าถามว่า เอออยากรู้ข่าวเนี้ย อ่าหาครับคือสามารถหาได้จากไหนหรอเขาก็ส่ง account ชื่อ Twitch คนนี้มานะครับแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวหลุดของ Sword Art Online Variant Showdown แบบ อ่าก่อนใครก่อนที่เกมจะอัปเดตนะครับสามารถมาติดตามได้ที่ Twitch คนนี้เลยนะครับ account ก็ at นะครับ F U M I N O N แล้วก็ขีดล่างแล้วก็หนึ่งนั่นเองนะครับก็จะเป็นรูปอาร์เซนะโปเกสีที่แม่งเป็นสีผมแล้วก็มีแมงของเขานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะครับว่าข่าวที่หลุดตัวนี้มีอะไรบ้างต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับข่าวหลุดนี่คือเป็นข่าวหลุดที่ก็คือเป็นแอนิเมชันตัวละครหน้าตู้กาชาแหละแต่ว่า บางตัวผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่านางจะมาตอนไหนเอาเป็นว่าตอนนี้เรานั่งดูแบบเป็นข่าวหลุดไปก่อนละกันนะครับแล้วก็รวมถึงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าข่าวหลุดนี้ผมจะไม่ได้โชว์แค่วิดีโอผมจะมาโชว์รูปภาพตัวละครบางตัวที่ทางทีมงานยังไม่เคยขายด้วยนะครับว่ามีใครเบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า ตัวละครตัวนั้นตัวเนี้ยมันเคยมาในเกมแล้วหรือยังนะครับก็เริ่มแต่อย่างแรกคือวิดีโอนั้นก่อนเลยนะครับตามที่บอกวิดีโอนี่คือเป็นวิดีโอหน้าตู้กาชาก็คือจะไม่มีเสียงนะครับก็คือมาเป็นวิดีโอเลยนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครที่เราจะมานำเสนอวันนี้มีทั้งหมดสี่ตัวละครนะผู้ชมอ่ามีทั้งหมดสี่ตัวละครตามหน้าปกที่เราทำเลยนะครับก็ตัวที่หนึ่งนะครับชินอน จี จี โอ ตัวที่สองอลิสอลิเซชันตัวที่สาม ยู จี โอ Underworld นะครับและปิดท้ายด้วยตัวละครที่ผมไม่นึกว่า เฮ้ยนางก็ทำด้วยหรอคืออาซึนะโปเกสซีเทนโซออฟดิสไนนั่นเองนะครับอ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอทั้งสามคนหรือว่าทั้งสี่คนนี้เลยแล้วกันนะครับว่า จะมีอะไรฮะจะมีอะไรให้เราวิเคราะห์กันบ้างนะครับก็ขอเริ่มตั้งแต่ชีนอนนึงก่อนเลยนะครับว่าเป็นตัวละครใหม่ที่คนส่วนมากคาดเดาว่าอาจจะเป็นตัวต่อไปที่จะมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันเลยนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็ลืมบอกนะครับว่า สำหรับคนที่อยากจะได้ อ่าพวก วิดีโอคือเผื่อผมเชื่อว่าเผื่อคนสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดผมอยากดูวิดีโอแบบพี่เนี่ยทำยังไงนะครับหรือว่าอยากดูอยากได้ภาพหลุดหรือว่าอยากได้ background อยากได้ภาพ พี เอ็น จี ของตัวละครที่พี่ใส่ทำไงคือซึ่งตามที่ซึ่งถ้าผู้ชมเห็นเห็นตรงนี้ไหมครับก็คือ อ่าทวิตเตอร์เขาอ่ะจะไม่ได้มีแค่การโชว์รูปถ้าผู้ชมสามารถเข้าไปส่งใน Google Drive ของเขาได้เลยซึ่งรู้สึกว่า Google Drive ที่เขาวางไว้อะคือมันคือการรวมของเกม Variant Showdown เช่นมีวิดีโอหน้ากาชามีรูปการ์ด ability มีรูปการ์ดแบบ พี เอ็น จี นะครับมีรูปภาพ story คือคือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปหาดูดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่าอ่ะหลังจากที่เรากดไปหน้าตาเป็นไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการส่งลิงก์ให้แต่ว่าผมผมรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้สุดเพราะว่ากดจากหน้า Twitch คนนี้ดีกว่านะครับนี่ ซึ่งอันนี้คือหน้าตาทั้งหมดที่เขามีนะครับก็จะมี story นะครับ story อ่า spoil สักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอ่าอะไรนะ ปออ่า progressive สักอย่างหนึ่งนะครับ modern light สอง ดี นะครับการ์ด event character character demo นะครับ อ่า banner background แล้วก็ ability card นั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคือเขาเหมือนเหมือนเขาสามารถแกะไฟล์เกม Sword Art Online Variant Showdown ได้เพราะฉะนั้นเรียกว่ามีทุกรูปภาพเลยนะครับนี่ มีทุกรูปภาพนะครับเช่นรูปภาพตัวรูปภาพตู้ของ อ่าใครว่าชินอนใช่ไหมเนี่ยคือแบบหลุดแล้วแบบดื้อๆเลยอะ <laughs> คือแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาแกะมาได้ไงวะคือเขาเก่งคือผมบอกเลยว่าคนคือคือเขาคือเขาเก่งอ่ะเขาเขาเก่งมากทุกผู้ชมดูดิคือเขาเก่งได้ไงอ่ะ นะครับอันนี้เป็นรูปตู้ของอ่าคิริโตะอ่ามีของคนอื่นอีกไหม อ่าอันนี้คืออาซึนะโอเคอันอันนี้ของอาซึนะอันนี้เคยมีอยู่แล้วอ่าโอเคมีใครอีกไหมที่เหลือน่าจะเป็น ตู้เก่านะครับที่เหลือน่าจะเป็นตู้เก่าเพราะว่าถ้าเป็นตู้ใหม่อ่ะจะมีแค่ตู้เดียวคือของชินอน นะครับหึเฮ้ยอันอันนี้รูปภาพใหม่ว่ะเอ้ยอันนี้รูปภาพใหม่เออ นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเก็บไปได้ไงวะนะครับเอาเป็นว่าหลักๆก็ตามนี้ละกันก็ใครที่อยากจะได้พวก อ่ารูปภาพและนู่นนี่แบบเป็นที่เขาที่เขาแบบคือใครที่อยากรู้ใครอยากรู้สอดเห็นของของไฟล์เกมมาด้วยชดาวก็ สามารถเข้าที่ Twitch คนนี้ได้เลยนะกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งดูวิดีโอเลยละกันนะครับว่า ลักษณะท่าโจมตีจะเป็นยังไงนะครับโอเคเริ่มตั้งแต่ชินอนก่อนเลยนะครับ อ่าอันนี้คือ Animation Card นะครับ นี่ นี่คือ Animation Card นะท่านผู้ชมอันนี้ผมจับอ่านี้ปรับเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็สำหรับชินอนนะครับรู้สึกว่านางจะเป็นสาย support นะครับ support ธาตุลมสาย sniper นะครับผมเนาะนี่เป็นตัวละครใหม่ซึ่งหลายๆคนลือกันว่าชินอนจะเป็นตัวละคร part ที่สองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งหลายๆหลายๆคนจะลือกันว่าชินอนเนี้ยชินอนตัวละครตัวเนี้ยก็คือตู้ part สองเนี่ยอาจจะมาในวันที่สามสิบนะครับผมรู้สึกว่าเป็นไปได้สุดรอจาก ทาง Official ประกาศดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิด Official ประกาศเดี๋ยวผมจะอัปเดตทีนึงกันนะครับว่าความสามารถมีอะไรบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่านี่คือแอนิเมชันเปิดตัวนะครับนี่ ยิงนะครับยิงนี่ ปั๊มปั๊มอ่าต่อมาเป็นไม่ตายใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ตายอันอันนี้เป็นท่าปิดใช่ไหม อันนี้คือท่าปิดนะครับดี โอเคแล้วก็ ability นะครับ นี่ถือว่าการ์ดสวยมากเลยนะครับนี่คือ ability ของชินอนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามานั่งดูใหม่นะครับอันนี้คือตัวการ์ดนะครับอันนี้คือ artwork แบบธรรมดาแล้วก็อันนี้อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น artwork แบบถ้าเกิดว่าเราทำการ limit break เป็นห้าดาวหรือไม่ก็คือตอนเนี้ยผมสงสัยว่า มันเหมือนกับเกม ยู บี ไหมที่แบบถ้าเกิดว่าเรา limit break level หรือว่า limit break อ่าเป็นห้าดาวเนี่ย art จะมีการเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่า ใช่ที่ผมคิดหรือเปล่านะครับว่าเออถ้าเกิดว่าเราทำการ limit break เป็นตันเลยมาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปภาพเป็น artwork อีกแบบหนึ่งนะครับแต่แต่ผมคาดว่าน่าน่าน่าจะใช่แหละนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็อันนี้แอนิเมชันเปิดตัวนะครับโอเค อันนี้คือ skill การยิงแบบธรรมดาแล้วก็ซอส skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่คือท่าปิดตัวนะ เออโอเคแล้วก็ปิดท้ายด้วย ability นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคเรียกว่าการ์ดสวยมากเลยนะครับโอเคอันนี้คือ คนที่หนึ่งนะครับก็คือชินอนต่อมาเป็นอลิสกับ ยู จี โอ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามานั่งดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อย อ่ากอกลับที่หลังนะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงพัดลมดังก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่อ่ะตัวละครอลิสนะครับดีแอนิเมชันเปิดตัว หอยย่าทายโจมตี ปั๊มปั๊มปั๊มปุ้ม นะครับอันนี้ ท่าปิดตัวโอเคต่อมา ยู จี โอ ผมบอกเลยใครที่รอตัวนี้นะครับเตรียมเก็บเพชรได้เลยหนึ่งกันนั้นคือผมเองที่ผมอยากจะเปิด ยู จี โอ ชิบหายเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ ยู จี โอ มากนะครับคือส่วนตัวที่ผมชอบไม่ใช่นะชอบเพราะชอบเพราะชุดเว้ยชุดแม่งเท่สัตว์ โอเคนี่ character card นะครับโอเค ซึ่งต้องบอกเลยซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ทั้งสองตัวละครตัวนี้ยังไม่มีการหลุดการ์ด ability นะครับซึ่งต้องก็ต้องรอต่อไปว่าการ์ด ability คืออะไรนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งดูการ์ดกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับตัวละครอลิสตัวนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นสายประเภทเวทเนาะเป็นประเภทเวทนะครับธาตุไฟ นั่นเองนะครับประเภทเวทธาตุไฟส่วน skill ติดตัวผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายเวทหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันเป็นไอไอคอนแบบนี้ก็ผมคาดว่าน่าจะเป็นสายเวทแหละ นะครับผมสำหรับสายนี้ก็ก็คือเหมือนสายโจมตีเหมือนพวกคิริโตะแหละแต่แค่ว่านางเป็นประเภทเวทแค่นั้นเองนะครับผมเหมือนเหมือนเหมือน skill สายดาบแหละนะครับผมเนาะแล้วก็นี่คือท่าเปิดตัวนะครับโอเคท่าเปิดตัวท่าฟัน ปามปามปามไปป๊อปปุ้มนะครับผมแล้วก็ท่าปิดท้าย สวยนะครับ แล้วก็ ยู จี โอ นะครับเป็นสายดาบธาตุน้ำนะครับอันนี้คือ Artwork แปดสิบกับ Artwork ร้อย สวยอะ แล้วก็อันนี้ค่าอันนี้ค่าประตูนะครับโอ้ยเท่สัตว์ แล้วก็ท่าฟันนะครับปาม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 อ่าหรือบอกว่าเป็นธาตุน้ำนะโอเคเชี่ยอันนี้อันนี้ก็ท่าปิดเหรอ เชี่ยเท่อะนะครับโอ้ยคือเฮ้ยผมชอบ art อะ art แม่งเท่อะนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่าทั้ง ยู จี โอ แล้วก็ลิจะมาขายตอนไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูในอนาคตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นว่าจะขายตอนไหนแล้วก็ปิดท้ายด้วยที่ Asuna Progressive Tensor of This Night กันได้เลยนะครับว่า แอนิเมชันนางจะเป็นไงนั่นเองนะครับ อาจจะโหลดนานหน่อยก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับ คือของของคนคนนั้นที่ผมดูอ่ะเขามาเขานั่งสรุปเป็นนาทีนาทีแต่สำหรับผมคือว่ากูไม่สนนะกูทำเป็น อ่านั่นแหละ กูทำเป็นยี่ยี่สิบนาทีกูกูยังไหวอ่ะ <laughs> เพราะว่าตอนที่บอกผมหลุดมาแบบ ดุนๆเลย อ้าว เกิดอะไรขึ้นทำไมดูดูไม่ได้วะ โอเคท่านผู้ชมผมนึกว่าวิดีโอมันมันบั๊กนะสุดท้ายอ๋อนึกนึกว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือมันโหลดช้าอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งดูเลยนะครับว่าเป็นไงเนาะ อ่ะตัวละครอาร์เซนอล Progressive Tenso of of the Night นะครับโอเค เรามาดูแอนิเมชันท่าฟันก่อนนะครับปีปั๊ม ปั๊ม แล้วก็ท่าปิดท้ายดีสวยเลยนะครับ แล้วก็ ability นะครับ ซึ่งเชื่อถ้าผู้ชมเชื่อถ้าผู้ชมคิดเหมือนผมไหม การที่มันปล่อยตัวการที่มันหลุดตัวละครกับการ์ด ability พร้อมๆกันในวิดีโอเดียวกันนะเป็นไปได้ไหมที่ว่าตัวต่อไปที่ต่อจากชินอนอาจจะเป็นอาสนะ Progressive ก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะจริงไหมอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็สรุปตัวละครใหม่ตัวละคร ต่อมาก็ผมก็จะเป็นอาซึนะ Progressive Tenso of the Dice นะครับ เป็นสาย ประเภทดาบนะครับธาตุลมมันเองนะครับ แล้วก็นี่คือ artwork ธรรมดาแล้วก็ artwork ที่รู้สึกว่าน่าจะ limit break แล้วนั่นเองนะครับ เรียกว่าสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดตัวนะครับ เหมือนกับอาซึนะ Progressive ที่แจกมาทั้งดุนๆเลยนะครับ ตามที่บอกแม่งคือตัวละครเดียวกัน เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชุดนั่นเอง แล้วก็เป็น art เท่านั้นเองนะครับผมเนาะ โอเค ส่วนท่าปิดเหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันเลยแล้วก็ ability คือผมบอกเลยว่า art สวยมากนะครับ ใครที่เป็นสาวกอาซึนะผมบอกเลย ชอบเอาจริงส่วนตัวผมขอพูดนะ ผมชอบอาซึนะชุดนี้มาก ด้วยความที่ว่า อาซึนะคือผู้หญิง แน่นอนว่านางต้องมีสีชมพูด้วย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมเห็นชุดเนี้ยผมชอบอาซึนะมากกว่าเดิมเว้ย และถ้ายิ่งดีเข้าไปใหญ่ ถ้าเกิดผมเปิดได้อาซึนะผมจะดีใจมาก แล้วผมจะโอยนางแน่นอน ยู บี ช่างแม่ง เอาเกมนี้เป็นตัวเกมหลักแล้วกันนะครับ ก็หลักๆตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับการหลุดวิดีโอตัวละครใหม่ก็ตามที่เห็นก็จะมีชีนอนนะครับ ที่ได้ข่าวว่านางจะมาเป็น part ที่สองนะครับ ก็คือรูปรูปภาพมันการันตีแหละว่ายังไงนางก็มาเป็น part ที่สองนั่นเองอ่ะเดี๋ยวอ่ะอันนี้ชัดเจนพอหรือยังนะครับ เออชัดเจนพอหรือยังว่ายังไงนางก็มาเป็นในนี้แน่นอนก็คือนางมาเป็น part ที่สองแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ อวยชินอนนะครับ เตรียมเก็บเพชรกันได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม Record Special Pick Up Sale นะครับ Do Rate Up for Fit Feature Feature อ่า Future ใช่ไหม Future Character เออนะครับ ก็มีสองภาษานะ ของญี่ปุ่นกับ ของอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อวยชินอนนะครับ เตรียมกันได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องหลุดต่อมานะครับ ถ้าผู้ชมจำอัปเดตข่าวสารบาง part ได้ไหมที่ผมรู้สึกว่ามันมีหลุดคำว่า วี พี ด้วยนะครับ ซึ่งสรุปคือไอ้ตรงตรงนั้นแหละ มันคือ Valor Pass ครับ เอาง่ายๆตอนที่ท่านผู้ชมเข้าเกมอ่ะท่านผู้ชมเห็นตรงขวาบนสุดไหมครับ ที่มันบอกว่าเป็นเลเวลศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนั้นน่ะผมเชื่อเลยว่าเป็นไปได้สุดก็คือน่าจะมาเป็น Valor Pass หรือว่า Battle Pass นั่นเองนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าเขาบอกว่า Battle Pass นี้จะมาในปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอน แต่ไม่มีการบอกล่วงหน้านะครับว่าจะมาวันไหน และนี่คือตัวละครที่เขาแจก ในเกมแน่ๆ คือเป็น จี จี โอ ร่างอัศวินบูรพานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู artwork ทั้งปกติ แล้วก็ art ร้อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ ก็หน้าตาการ์ดก็จะประมาณนี้ครับผมก็อันนี้คือการ์ด artwork แปดสิบ นะครับ ก็ตามที่ผมเคยลงเป็นไอ้นี่เลยรูปปกคลิปเลยนะครับเนาะนี่ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยนะครับ ถ้าเทียบกันคือทั้งตาในตู้กาชากับ Valor Pass เนี่ยอันนี้คือคนคนละตัวกันนะนะครับ ซึ่งได้ซึ่งถามว่าแล้วยูโจตัวเนี้ยคิดว่าจะเป็นสายอะไรแต่ผมคาดผมคาดว่ายูโจน่าจะเป็นสายดาบแหละ นะครับ แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยนะครับเอาเป็นว่ารอดูอีกทีนึงเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ ยู จี โอ นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาสิ่งที่เราเคยบอกก็คือหลังจากที่เราอัปเดต อ่าข่าวหลุดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งดูตัวละครภาพหลุดเพิ่มเติมเลยนะครับ ว่าคิดว่าตัวละครตัวไหนที่ยังไม่เคยมาในเกมบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งดูกันเลยนะครับ ว่ามีใครบ้าง ก็เดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่เจ้าคิริโตะคุณก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับคิริโตะถ้าเกิดผมคิดแบบเล่นๆนะ คิดว่าแบบถ้าเกิดว่าอันนั้นอันนี้มาอ่าถ้าเกิดผมยกตัวอย่างเช่น art นี้ ยังไม่เคยมานะครับ อันนี้ยังไม่เคยมานะครับ แล้วก็ อันไหนอีก อันนี้ ก็ยังไม่เคยมา เฮ้ยอันอันนี้เคยมาแล้วนี่หว่าใช่ไหมอันอันนี้เคยมาแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เคยมาหรือยัง อันนี้อันนี้ยังอันนี้ยังยังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้สองอันเนี่ยมันเคยมาแล้วหรือยังนะครับ นี่ โอเค ส่วน art นี้นะครับ ผมคาดการณ์ว่าอาจจะเป็น art ร้อยของตัวละครตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวละครแจกตอนที่ท่านผู้ชมเริ่มเกมอ่ะผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละนะครับ หลังจากที่เรา อ่าปลดปลดเป็นห้าดาวหรือ limit break เสร็จเลยมาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละนะครับ ก็อ่ะจบแล้วสำหรับคิโตะคุงนะ ต่อมาอาซึนะนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูเลยนะครับ ว่าคิดว่าอันไหนยังไม่เคยมาบ้างนะครับ อ่ะอันที่หนึ่งเลย อันเนี้ยผมพูดเลย ตัวนี้ยังไม่เคยมา อันนี้คือ art ใหม่ อันนี้ยังไม่เคยมา แล้วก็ art นี้ยังไม่เคยมานะครับ ผมคาดว่าทั้งสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวเดียวกัน เพราะรู้สึกว่าตัวละครที่เป็น Variant Showdown ยกเว้นตัวแจกนะ ยกเว้นตัวละครกาชาที่เป็น เอส อาร์ นะ ก็คือสองตัวเนี้ยยังไม่เคยมานะครับ แล้วก็ art นี้เคยมาหรือยังวะ art นี้ ห้าสิบห้าสิบว่ะ ผมไม่แน่ใจว่านางมาหรือยังนะครับ แล้วก็ art นี้ อันนี้น่าจะยังเปล่าวะ นะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ เพราะว่าตัวละครและบางตัวผมก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะ ว่ายังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าตามนี้ละกันนะครับ คือที่ที่แน่ๆผมผมผม confirm เลย สองอ่าไอ art art สองประเภทเนี้ยยังไม่เคยมาอ่าผม confirm เลยว่าอ่าทั้งไอไอไอ art ไอรูปรูปภาพทั้งสองเนี้ยยังไม่เคยมานะครับ ก็ที่แน่ก็คือน่าจะเป็นตัวละครเดียวกันแหละนะครับผมเนาะอ่ะตัวละครตัวไป ต่อมานะครับจะเป็น art ของซิลิก้าเองนะครับที่ที่ผมคิดว่านางอาจจะยังไม่มาก็จะมี art นี้นะครับเอาง่ายๆไอชุด Varium Showdown ยกเว้นคิริโตะเนี่ย ทั้งหมดอะยังไม่เคยมานะครับอันนี้คือของซิลิก้าเองนะครับ แล้วก็ art นี้ก็จะเป็น art แปดสิบของ Varium Showdown art ที่ที่แน่สอบตัวเนี้ย ยังไม่เคยมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู artwork อื่นดิว่า ยังไง art นี้ว่าไง อันนี้เคยมีแล้วนะครับ ส่วน artwork เนี่ย น่าจะของของเก่าอันอันนี้น่าจะของเก่านะครับก็หลักๆก็น่าจะเป็นชุด Varium Showdown แหละ นะครับโอเค ก็ใครที่สงสัยหรือว่ารู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับว่าช่วงวิธีนี้ก็ชุดนี้มันเคยมีขายแล้วอะไรมานี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับตัวละครต่อ ลิสเบธนั่นเองนะครับที่แน่ผมการันตีเลยว่า art ที่นางยังไม่เคยมาเลยคือ art นี้เว้ย เออ ผมขอการันตีแค่ห้าสิบห้าสิบแล้วกันแต่ผมรู้สึกว่า ทั้งสองภาพเนี้ยเป็นตัวละครเดียวกันนะครับแต่ว่าลิสเบธ art เนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็น art ใหม่แหละนะครับแล้วก็รวมถึง นี่ ร่าง Varium Showdown ด้วยนะครับอ่าชุดไอร่างเนี้ยยังไม่เคยเห็น นะครับส่วน art ร้อยน่าจะเคยเห็นแล้วแหละเพราะว่าคนคนที่เคยเล่น closed beta น่าจะน่าจะรู้รู้อยู่นะครับว่าหน้าตาการ์ด artwork อีกแบบหนึ่งจะเป็นไงนะครับก็ลิสเบธตามนี้เลยนะครับตัวตัว ต่อมารีฟานะครับส่วน artwork ที่ผมคาดว่านางที่ยังไม่เคยมานี่แน่นอน art นี้เลยนะครับอันนี้ไม่เคยเห็นนะครับอันนี้ก็อันอันนี้ก็น่าจะเป็นชุด Varium Showdown นะครับที่แบบยังไม่เคยมานะครับส่วนชุดนี้ อ่าอันนี้คุณหน้าเคยมาแล้ว นะครับโอเคอันนี้ น่าจะยังไม่เคย นะครับน่าจะยังไม่เคยมานะครับแล้วก็อันนี้คือการ เอส เอส อาร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพนี้ก็คืออันเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะยังไม่เคยมาเช่นกันเอ้ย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 อันอันนี้เคยมาแล้วนี่ ใช่ไหมเอออันอันนี้เคยมาแล้วนะครับอันนี้เคยมาแล้วเพราะเขาเขาเคยเห็นภาพหลุดอยู่ นะครับผมเนาะก็หลักๆตามนี้เลยละกันตัวละครต่อไปครับ โอเคก็ปิดท้ายด้วยชินอนละกันนะครับก็ถ้าผมคิดว่า artwork ของชินอนยังไม่เคยมาแน่นอนครับผมตัวนี้เลยเอาง่ายๆทั้งหมดอะไอ้รูปทั้งหมดที่เราจะได้เห็นคือนี่คือตัวละครใหม่ทั้งหมดที่นางอะไรจะมาครับผมก็อันนี้คือรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่สอง อ่ะ คือต้องบอกเลยนะครับในกรณีในกรณีในทุยในกรณีชินอนคือตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่านางยังไม่เคยมาในเกมเพราะฉะนั้นทุกภาพคือตัวละครใหม่หมดเลยละกันนะครับ รูปต่อมานะครับ โอเคอันนี้คือ artwork ของชินอนนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้คือ art แปดสิบนะครับแล้วก็อันนี้คือ artwork อีกแบบหนึ่งนะครับก็หลักๆตามนี้เลยละกันสำหรับชินอนจังนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาผมขออนุญาต ปิดท้ายอีกภาพหนึ่งที่ น่าจะหลุดจาก Twitter ของคนนี้เลยก็คือเป็น Twitter ของ Account หนึ่งแหละก็คือ Sword Art Online Community ซึ่งไอ้หลุดที่ว่านี่คือมันไม่ใช่อะไรนะ มันหลุดก็คือ มีการเตรียมทำตัวละครที่เป็นธีมคริสต์มาสท่านผู้ชม เอาง่ายๆด้วยความที่ว่าตอนนี้คริสต์มาสกำลังมาครับเรียกได้ว่า Sword Art Online Variant Showdown คือใส่ใจมากก็คือพอถึงเทศกาลพอใกล้ถึงเทศกาลวันคริสต์มาสปุ๊บมึงทำเลยต้องบอกเลยนะครับว่า แต่ละเกมคือหายากมากเลยนะ ที่เขาจะทำเป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีคิริโตะนะครับผมอาซึนะ นะครับอลิส โอเค แล้วก็ อี จี โอ คุงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า art นี้มันเป็น art ตัวละครหรือว่าเป็นเป็น art อะไรกันแน่นะครับ นะครับอ่ะอันนี้คือรูปใหม่นะครับนี่ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นการ์ด ability ของอาซึนะ Progressive นะ แล้วก็มีไหนบ้างที่เราไม่เคยเห็น อ่ะ อันนี้ อันนี้เคยเห็นแล้วนี่เคยเห็นแล้วนะครับผมเนาะ มีอันไหนอีกว่าที่มันเป็นภาพหลุดอันใหม่อ่ะ อ่ะ อันนี้ด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยดูจาก artwork ผมคาดว่า ทั้งสองภาพเนี้ย น่าจะเป็นตัวเดียวกัน ดูจากชุดแล้วนะครับ ผมคาดว่า artwork นี้น่าจะเป็น artwork อันนี้แหละ artwork หลังจากที่เราทำการ rebreak เป็น ห้า ดาวหรือว่าอัพตันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับผมเนาะอ้าวรูปภาพถูกลบแล้ว แล้วก็แน่นอนครับตอนที่ตอนที่ผมบอกนะครับ ก็คือมันหลุดหลุดหลุดก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็ไม่นึกว่าไอ้รูปเชี่ยเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเป็น artwork แปดสิบความจริงไม่ใช่ครับ มันคือรูปตู้กาชานี่แหละนะครับ แต่มันใช้แบบแต่มันเอารู้สึกว่ามันมันเอามาใช้เป็น artwork ร้อยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานี่ ท่านผู้ชมจำตรงนี้ได้ไหมครับ นี่คือสองรูปนี่คือรูปภาพที่มันเอาไว้อยู่ตรงหน้าเมนูท่านผู้ชมจำได้ไหมตรงหน้าเมนูเรื่องอัพตัวละครอะไรประมาณเนี้ยมันจะมาเป็นรูปภาพวาดตัวละครใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้คือมีการหลุดใหม่เว้ยก็คือเป็นของคิริโตะ กับยูนะ นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าทั้งสองภาพนี้คืออะไรนะครับผมเนาะ แล้วก็มีการหลุดการ์ดของ โลก เอ โอ เอส เอ โอ นะครับแล้วก็รวมถึง อ่าไอ้ Dark Dark Territory ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้คืออะไร น่าจะเป็นไอ้นี้หรือเปล่า เป็นอ่าการ์ด ability หรือเปล่านะครับผมเนาะ อ่าคิริโตะกินขนมปังนะครับ อ่าแล้วก็นี่มีคนส่งมาเพิ่มเติมด้วยก่อนหน้านี้ที่เขาส่งกลุ่มมานะครับ ซึ่งถ้าเกิด <coughs> สังเกตดีๆ มีตัวละครบางตัวที่เราไม่เคยเห็นด้วยเช่น พี่คายครับ พี่คายดูดีดีดีอันนี้คาดว่าจะเป็นน่าจะเป็นการ์ด ability ของพี่คายแล้วก็นี่การ์ด ability ของยูกิจังอ่า ไอ้เหี้ยมี อันนี้ผมเอาจริงเอาจริงป่ะผมเพิ่งสังเกตว่ามีภาพหลุดเว้ยเออนะครับไหนไหนไหนมาดูเพิ่มเติมดิ อ่าอ่านี่นี่นี่อันนี้คือ จี จี โอ อันนี้เราพูดถึงแล้วนะครับ เฮ้ยอาร์เซนอลชุดอะไรอ่ะ เฮ้ย มีการหลุดชุดใหม่ไว้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะผมเดี๋ยวผมซูมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำการซูมให้แล้วกันเนาะนะครับ ขออภัยที่ลิ้นพันด้วยแล้วกัน พอดีอัดตอนมืดก็เป็นก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะว่า ไม่รู้ทำไมชอบลิ้นพันนะครับ ก็ เฮ้ยอาร์เซนอลชุดลายอ่ะ น่าสนใจว่ะ นะครับ และเช่นกันท่านผู้ชมมีการหลุดชุดของอลิส เวอร์ชั่น อ่า Volume Showdown แล้วนะครับ นี่คือชุด ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือชุด Volume Showdown หรือเปล่าผมครับผมคาดว่าน่าจะใช่แหละนะครับ ก็เรียกว่าชุดคือสวยมากๆเลยนะครับ เนาะหรือไม่ก็ไปดูในเกมก็ได้นะครับ เพราะว่าชุดมันหันหลังแล้วกัน นะครับผมเนาะมีอะไรหรือเพิ่มเติมไหมนอกจากนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับ ก็น่าจะ หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะโอเคก็นั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้คือยาวมากๆเลยก็ว่าได้เองด้วยความที่ว่ามีข่าวหลุดจากวิดีโอแล้วก็ข่าวหลุดจากรูปภาพด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าตอนที่บอกนี่คือแค่ข้อมูลข่าวหลุดนะครับ ส่วนข่าวจริงก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเพราะตามที่บอกมันก็แค่ข่าวหลุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรายังไม่การันตีได้ว่าเขาจะมาตอนไหนแต่ที่แน่อะรูปภาพที่เราเห็นนี่คือรูปภาพจริงๆ แต่เรายังบอกไม่ได้อยู่ดีว่ามันจะมาวันไหนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกเราอยู่ดีว่า มันจะมาวันไหนนั่นเองนะครับโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับก็ไปก็ไปแล้ว see you again นะครับคุณบ่ายขออภัยที่ลิ้นพันด้วยละกันนะครับโอเคตอนนั้นก็ไปแล้วบ๊ายบาย see you ครับผมบ๊ายบายครับ
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一。